ดูไว้นะไว้อะต๊อดปิติเคลื่อนไหวล่าสุดสู่โพสต์เดียวสะเทือนทั้งแผ่นดิน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นั้นต๊อดปิติได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่ามิติใหม่ครับโพสต์ดังกล่าว โดยในโพสต์นี้มีชาวเน็ตเข้ามาสอบถามต๊อดปิติถึงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายสุราก้าวหน้า ของพรรคก้าวไกลว่ามีความคิดเห็นอย่างไรและคิดว่าจะได้รับผลกระทบจากนโยบายนี้หรือไม่ซึ่งต๊อด ปิติก็ได้แสดงจุดยืนไว้ชัดเจนว่าเห็นด้วยกับนโยบายนี้มาตั้งแต่ต้น งานนี้บอกเลยสะเทือนกันหมดหลังล่าสุดสตภาพวิโรจน์ลักขณาอดิศรว่าที่สสพรรคก้าวไกลออกมาแฉ เรื่องส่วยสติกเกอร์ให้สัมภาษณ์ว่ามีความสุขที่เห็นคนทำผิดกฎหมายลนลานดิ้นทุรนทุราย เป็นความสุขที่บอกไม่ถูกพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าพวกที่ทำผิดกฎหมายกรีดมันออกมา และใส่อีโมจิหน้าใส่แว่นยิ้มกวนๆ